ค่ะสวัสดีค่ะ大家好นี้มาเจอกับครูซินเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะครูซินก็ มาแบ่งปันความรู้นะคะสำหรับน้องๆนะคะหรือพี่ๆคนไหนที่อยากจะเรียนภาษาจีนนะคะแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงนะคะนี่เลยนะคะอันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะคะในการที่จะทำให้เรานะคะส่วนหนึ่งที่ทำให้เราออกเสียงภาษาจีนได้อันดับแรกเลยค่ะเราต้องมารู้จักเรื่องของพินอินก่อนนะคะพินอินคืออะไรพินอินแปลว่าตัวกำกับเสียงอักษรจีนตัวนั้นๆนั่นเองนะคะโดยใช้อักษรโรมันนะคะดึงเข้ามาใช้ในระบบของประเทศจีนตั้งชื่อว่าพินอินแล้วก็นำตัวอักษรที่เห็นที่รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้จัดหมวดหมู่ให้เป็นตัวพยัญชนะแบบนี้ด้านหลังนะคะจะเป็นพยัญชนะแล้วก็มีตัวสระด้วยนะคะนั่นเองฉะนั้นวันนี้ค่ะครูซิงก็จะมาพูดถึง 普通话普通话发音系统นะคะ普通话的发音系统จะมาพูดถึงนะคะระบบการออกเสียงของภาษาจีนนั่นเองนั่นก็คือตัวอักษรพินอินที่ครูซินเกริ่นนำเมื่อกี้นะคะแต่ทีนี้เราจะมารู้จักส่วนไหนก่อนนะคะครูซินแนะนำค่ะว่าน้องๆที่เพิ่งเริ่มเรียนภาษาจีนหรือคนที่มีความรู้สึกว่า ภาษาจีนนะต้องลงมือนะคะต้องลงนะคะต้องลงมือเรียนได้แล้วตั้งแต่วันนี้เรามาเริ่มรู้จักส่วนแรกเลยนั่นก็คือส่วนของพยัญชนะนะคะระบบของพยัญชนะเราเรียกกันว่า声母系统声母系统อ่าระบบของพยัญชนะนะคะสามารถจำแนกได้ออกเป็นสองด้านใหญ่ๆคืออันแรกเลยเรามารู้จักคือ声母的类型声母的类型คือประเภทของพยัญชนะ ประเภทของพยัญชนะ นะคะเอ๊ะคืออะไรเหรอคะอ่าเขาบอกว่าพยัญชนะนะคะคือ声母声母是由声母是由辅音构成的声母是由辅音构成的嗯普通话中呃一共有二十一个辅音声母啊普话中有二十一个辅音声母หมายความว่าตัวพยัญชนะนะคะอิงมาจากระบบการออกเสียงในเรื่องของ辅音นั่นเองแล้วใน普通话普通话แปลว่าภาษาจีนกลางนะคะที่ใช้เป็นภาษาราชการเนี่ยมีจัดพยัญชนะออกมาเป็นยี่สิบเอ็ดตัวโดยอิงจาก辅音อ่า辅音คืออะไรหลายคนอาจจะเริ่มสงสัยนะคะอาจจากคลิปแรกๆเลยครูซินมีการพูดถึงเรื่องของฝูอินไว้บ้างนะคะคือฝูอินหมายถึงพยัญชนะเราสามารถเข้าใจได้ว่าเป็นพยัญชนะแต่มากไปกว่านั้นก็คือ ขณะที่เสียงมันออกมานะคะเสียงก็คือจะเปล่งออกมาทางปอดแล้วจะต้องมีการผ่านนะคะผ่านออกมาอ่าผ่านออกมาทางช่องคอจะต้องผ่านของเยียนชังก็คือคอหอยของเราจุดแรกคือนะคะอ่าผ่านเยียนชังอ่าแล้วก็ผ่านมาโขชังโขชังช่องปากจะต้องมีผ่านสองอันนี้เมื่อผ่านเข้ามาแล้วผ่านเลยไหมไม่จะต้องผ่านแล้วมีการสัมผัสของอวัยวะขณะที่ผ่านออกมาเช่นมี นี่ค่ะอ่า ริมฝีปากบนล่างนะคะสัมผัสกันแล้ว เปล่งเสียงตัวนั้นออกมาฟันบนฟันล่างอย่างเงี้ยค่ะอ่าฉะนั้นอวัยวะช่องปากต่างๆจะต้องมีการสัมผัสกันแล้วเกิดเป็นเสียงออกมาขณะที่เขาสัมผัสกันนะคะเขาจะเกิดการเสียดสีสอดแทรกพ่นลมไม่พ่นลมอันนั้นมาว่ากันอีกเรื่องหนึ่งแต่ให้รู้นิยามของคำว่าฝูอินนะคะคือการมีการสัมผัสของลมที่เปล่งออกมากับช่องอวัยวะช่องปากและคอหอยอันนี้เก็ตนะคะเข้าใจตรงกันส่วนเหวียนอินที่เราเข้าใจว่าเป็นสระหรือเรียกกันว่า韵母นั้นตรงกันข้ามเลยไม่มีการสัมผัสนะคะไม่มีการสัมผัสคือออกมาไม่มีการที่จะว่ามีริมฝีปากบนล่างฟันบนริมฝีปากล่างไม่นะคะเขาเปล่งออกมาแล้วพ่นออกมาโดยไม่มีการสัมผัสนะคะจากสิ่งกีดกั้นจากอวัยวะช่องปากแต่อย่างใดสามารถเข้าใจได้เป็นภาษาจีนว่าภาษาจีนว่านะคะถ้าเป็นฝูอินฝูอินชี่หลิวทงกัว语音นะคะ辅音ขออภัย辅音气流通过咽腔或口腔时要受阻碍要受阻要受阻นิยามไม่สั้นโซจูคือต้องมีการสัมผัสจากสิ่งที่มันกีดขวางนั้นๆแต่ถ้าเป็นสระนะคะปูโซจูปูโซจูผ่านออกมาไม่มีการสัมผัสของอวัยวะช่องปากและคอหอยแต่อย่างใดนั่นเลยค่ะเลยเอามาจัดให้เป็นพยัญชนะตามบนกระดานมีพยัญชนะอยู่ ยี่สิบเอ็ด ตัวโดยไม่รวมตัว e กับตัว u นี้ก่อนเพราะ e กับ u ตามด้านของการออกเสียงในลักษณะที่ครูซินเคยพูด insert คือลักษณะโดดเด่นของเสียงนะคะปัจจัยที่มีผลต่อการออกเสียงด้านของ insert เขาจะไม่มีนะคะการสัมผัสใดๆทั้งสิ้นตัวนี้จึงเป็นในด้านของกึ่งพยัญชนะกึ่งสระสรุปว่าพยัญชนะของภาษาจีนมี ยี่สิบเอ็ด ตัวนะคะโอเคทีนี้ พอเรารู้และมี ยี่สิบเอ็ด ตัวแล้วเราต้องรู้อะไรต่อคะครูซินอันดับต่อไปนะคะเราจะต้องรู้เรื่องตำแหน่งของการออกเสียงข้อที่หนึ่งตำแหน่งของการออกเสียง 声母的发音部位声母的发音部位อันดับที่สองนะคะ声母的发音方法声母的发音方法วิธีการออกเสียงของพยัญชนะแต่ละตัวนั่นเองมีสองหลักใหญ่ๆสองด้านใหญ่ๆแต่วันนี้คลิปนี้จะมาพูดด้านแรกก่อนตำแหน่งของการออกเสียงของพยัญชนะยี่สิบเอ็ดตัวที่อยู่บนกระดานนี้ว่ามีตำแหน่งการออกเสียงทั้งหมดกี่ตำแหน่ง ในยี่สิบเอ็ดตัวนะคะสามารถเฟิ่นเฉิงชี้จุ อ่าเฟิ่นเฉิงชี้จุแบ่งออกเป็นเจ็ดกลุ่มใหญ่ๆด้วยกันนะคะกลุ่มแรกเราเรียกว่าช่วงฉวนอินช่วงฉวนอินเกิดจากฐานเสียงริมฝีปากบนล่างฉวนก็คือริมฝีปากนั่นเอง ช่วงแปลว่าคู่ริมฝีปากมีคู่ใช่ไหมคะบนล่างอ่าช่างฉวนช่าฉวนที่ครูซินเคยสอนเรื่องอวัยวะไปนั่นแหละค่ะเรียกรวมว่าช่วงฉุนอินอันได้แก่สามตัว นะคะก็คือตัว ปัว พัวมัว ปัว พัวมัว อ่าสามตัวนี้นะคะเขาจะมาสัมผัสนะคะริมฝีปากบนล่างช่วงฉุนอินนะคะอ่า ปัว พัวมัว ต่อมาค่ะตำแหน่งต่อมานะคะไล่สเต็ปไปจากนอกไปสู่ด้านในสุดนอกแล้วต่อมาก็คือในขยับเข้ามาก็เป็นฟันฟันกับริมฝีปากล่างฟันบนริมฝีปากล่างเราเรียกว่าตำแหน่งของฉวนฉืออินฉวนริมฝีปากฉือฟันอินเสียงเสียงที่เกิดจากริมฝีปากกับฟันนั่นเองมีตัวเดียวค่ะคือตัว ฟัว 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 เช่นฝอพุทธะฝอ ฝอพุทธะนั่นแหละค่ะมีการสัมผัสอ่าต่อมาฐานเสียงที่สามนะคะเกิดจากปลายลิ้นนะคะปลายลิ้นลิ้นตัวหน้าเรียกว่า舌尖前音ตำแหน่งที่สาม舌尖前音อ่าเสียงที่เกิดจากปลายลิ้นแล้วก็ฟันนะคะมีการเอาฟันนะคะไปอ่านี่นะคะ ระหว่างฟันบนฟันล่างนะคะมีอยู่กี่ตัวคะอ่ามีอยู่สามตัวนี่ค่ะจื้อตัวนี้นะคะจื้อ ซือ ซือ จื้อ ซือ ซือ ลมมันจะสอดแทรกเสียดสีออกมานะคะอันนี้ในด้านของฐานตำแหน่งแต่รายละเอียดเรื่องนะคะ วิธีการได้มาซึ่งเสียงสอดแทรกเสียดสีหรือไม่พ่นลมไม่พ่นลมจะจัดไว้อีกคลิปหนึ่งโอเคนะคะอันนี้คือฐานเสียงที่สามคือเรื่องของอะไรคะฟันแล้วก็ปลายลิ้นต่อมา ตำแหน่งที่สี่นะคะ舌尖中音舌尖中音แปลว่าปลายลิ้นกับ ด้านหลังฟันก็คือปุ่มเหงือกนั่นเองนะคะ ปุ่มเหงือกก็คือฉืออินเราเรียกกันว่าฉืออินเรื่องของ ช่องปากนะคะคำเรียกเกี่ยวกับฟาอินปู้เว่ยอวัยวะที่เกี่ยวกับการออกเสียงของช่องปากครูซินได้เคยจะทำคลิปไปแล้วลองไปศึกษาดู อี พี ก่อนๆได้นะคะ สรุปข้อที่สี่ก็เรียกว่าอะไรคะ舌尖中音นะคะเกิดจากลิ้นปลายลิ้นนะคะไปสัมผัสแตะกับด้านหลังของฟันนั่นคือปุ่มเหงือกนั่นเองมีตัวอะไรบ้างนะคะด้านหลังของฟันกับปุ่มเหงือกอ่าก็ได้แก่ตัวนี้ค่ะ อ่า ตือนี่ค่ะมีสี่ตัวตือ เทอ ตือเทอ เนอ เลอ ตือเทอเนอเลอ สี่ตัว ตือเทอเนอเลอสี่ตัวนะคะตำแหน่งที่สี่ต่อมา舌尖后音舌尖后音后แปลว่าหลังคือเกิดจากลิ้นส่วนหลังนะคะลิ้นส่วนหลังนั่นก็มีอยู่ทั้งหมดสี่ตัว ลิ้นส่วนหลังกับเพดานแข็งนะคะลิ้นส่วนหลังกับเพดานแข็งเขาเรียกว่า舌后音กับ硬腭นะคะเพดานแข็งจะมีอยู่สี่ตัวสามารถจำง่ายๆนะคะไอเสียงนี้คือเป็นเสียงม้วนลิ้นนะคะเจียน舌音เจียน舌音เสียงม้วนลิ้นจะมีตัวนี้ค่ะคือตัวนี้ค่ะอ่า เวลาออกก็เป็น จื้อ จื้อจื้อ ต่อมาเสียงนี้นะคะชื่อ ชื่อต่อมา ชื่อ ชื่อสุดท้ายนี้ค่ะ ยื ยื อ่าอีกรอบนะคะ舌尖后音จื้อ ชื่อชื่อ ยื เส้นเสียงจะสั่นนะคะโอเคนะคะหมดหรือยังนะคะเหลืออีกสองฐานเสียงนะคะสองตำแหน่งตำแหน่งถัดมา舌面音นะคะ舌แปลว่าลิ้นเมี่ยน舌面ก็คือลิ้นส่วนหน้าไปแตะกับเพดาน เพดานอะไรคะเพดานแข็งนะคะ舌面音นะคะไปแตะกับเพดาน硬腭นั่นเองนะคะเสียงก็จะมีอยู่สามตัวนะคะคือตัวนี้นะคะ จีอ่าจีจีเกิดจากหน้าลิ้นนะคะจีชีชี จี ชีชี จีชีชีสามตัว สุดท้ายค่ะ舌根音舌根音เสียงที่เกิดจาก โคนลิ้นนะคะเสียงนี้เกิดจากโคนลิ้นโคนลิ้นกับ รวนเอื้อรวนเอื้อหมายถึงเพดานอ่อนนั่นเองนะคะมีอยู่สามตัวค่ะเกือ เก เค เฮ เก เค เฮ เก เค เฮ หมดแล้วค่ะอ่า一共有七组分成七组แยกออกเป็นเจ็ดตำแหน่งแต่ละตำแหน่งมีตัวอะไรนั้นให้เราไล่สเต็ปก็คือจากในจากนอกสู่ในริมฝีปากเป็นฟันเป็นนี้เป็นปุ่มเหงือกเป็นเพดานแข็งเป็นเพดานแข็งสุดท้ายเป็น โคนลิ้นเราจะสามารถแยกตำแหน่งของฐานเสียงได้ลักษณะเช่นนี้นะคะเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ครูซินก็ฝากเอาไว้สำหรับคนที่นะคะมีใจอยากจะเรียนภาษาจีนเราก็เริ่มจากจุดเล็กๆนี้ไปสะสมไปเรื่อยๆน้ำซึมบ่อทรายสักวันหนึ่งเราสามารถพูดภาษาจีนและอ่านภาษาจีนได้คล่องขึ้นเป็นกำลังใจให้ทุกคนสำหรับคลิปนี้ใจเจียนค่ะ